สวัสดีค่ะ พบกับช่องหมูอ้วนชวนหิว Channel มื้อนี้พามากินตำบักถั่วใส่ขนมเส้นจ้า แล้วก็มีไก่ ครึ่งตัว แล้วก็มีไข่ดาวนะคะ มากินกันเลยจ้า บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเลย กินเลยจ้ะ บักแข่งเก่าๆ เก็บมาหลายมือ แมงวันกับตะซังแทบุอุ้ย โลเลโลเลอยู่ หล่อนออกไปเลยพี่น้อง แซ่บคือเก่า ยำปากเจ็บๆอยู่โอ๊ย มันไม่โซนอยู่นี่ถือตีคักๆ เซาจั่งใดมันค่อยสิเซาได้บุอันยำปากแจ๊บๆนี่สร้างเจ้าของให้ บ่ค่อยเผ็ดปานใดมื้อนี้ แซ่บคือเก่า ร่อนดีขนาด สั่งแมงวันเด้ หอมปลาแดกอยู่วะ นี่ล่ะคันอัดยามมื้อเว็น บ่คืออัดยามมื้อแลงแหม ทิชชู่ก็บ่ได้ซื้อมา แมงวันแมงวัน จับหัวหน้าคนแบบที่นี่แหม่แมงอันนี้แหม่ ตบกระบาลจักบาท อืม แม่นขนาด สอนตกถือค่ะ เก็บกาผมเลยเด้อ จักหน่อยพี่น้อง ปิดหนาเนี่ยจักหน่อยไม่สิเห็น เนี่ย โอ้ยน่าเกลียด มาแล้วเนาะพี่น้อง ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วว่าซั่นว่า แซ่บเด้ล่ะ ไก่ย่างโลตัส คนเฮามันสิกินได้ส่ำใดพี่น้อง เฮ็ดหลายๆมันก็บ่แม่นว่าสิกินเบิดเดะ เก็บไปกินคาบต่อไป อู้แซ่บจ้ะนาย เช้าสวยแลงใส่นำกันเลย กินตะเว็นแหน่จักหน่อย มื้อใดก็อัดแต่คำคำ กินข้าวมื้อละคาบก็อ้วนคือเก่า ป๊าดหนังไก่ที่ฉันโปรดปรานเด้นี่ <laughs> เอ้ย หมองมันอ้วน อยู่หนังนี่ล่ะ คนเฮาก็ขาดบ่ได้แม่นตำบักหุ่งนี่เด้อ อยู่ไสก็กิน บ่ตำกินเองก็ซื้อกินคือเก่าแหม เสียงฮอมาแล้ว ช่วงนี้คนตัดอ้อยพี่น้อง ข่อยกับพาหมู่เจ้าแซ่บคือเก่านั่นล่ะ รีบออกเบิดเหรอ ชอบกินอันนี้น่ะ อยู่ใต้ท้อง เอิ้นว่าอิหยังก็บ่รู้ แต่ว่ามันแซ่บ คือตับ ไมค์ข่อยคือตกแต่เสียง มันดังบ่เนี่ย อิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คนเฮามันก็กินได้ส่ำนี้ล่ะ กินก็บ่แม่นว่าสิใส่สิเบิดดอก กินผู้เดียวก็ได้ จะแซ่บบ่แซ่บก็มากินเป็นหมู่กันนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยก็อยากกินขึ้นใน กินแบบกับครอบครัวนั่นล่ะ อยู่ผู้เดียวก็เลยต้องกินผู้เดียว หาหมู่กินนี่แหละ พี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูอ้วนด้วยเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ